ระวังไว้ให้ดีนะ
ระวังไม่ต้องให้ผู้ชายไป
ไม่ค่อย
อ่าบัตรประชาชน
ไปในหลุมค่ะ แล้วก็จะไป
ให้เขาเห็นหน้า
ทำอะไรคะเนี่ย
ทำอะไร
ทำอะไรคะ ทำอะไรกันคะ
ทำกิจกรรมครับ
ก็ทำกิจกรรมครับ
กลุ่มอะไรคะ
กลุ่มส้ม
กลุ่มส้มครับ
ยืนเรียงหน่อยลูกยืนเรียงหน่อยค่ะ
กลุ่มสีส้ม
กลุ่มสีส้มอ่ะกลุ่มส้มหรือกลุ่มสีส้มคะเนี่ย
สีฟ้า
อ่ะสวัสดีกันหรือยังคะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะกลุ่มส้มสวัสดีค่ะคุณนุชสวัสดีค่ะคุณนุชยินดีต้อนรับนะคะ กลุ่มนี้เป็นฐานกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้คุณครูแต๋มมีเกมให้เล่น แต่ในเล่นเกมนั้นก็จะมีความรู้เข้าไปด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้านะคะ เราต้องร้องอะไรกันก่อนคะเพลงอะไรอ่ะครูแต๋มยังไม่รู้จักเลยเพลงประจำกลุ่ม
เพลงอะไรคะ
เพลงส้ม
เพลงอะไรนะ
เพลงส้ม ส้มส้ม
ส้มเอาใหม่ เอาดังก้มก้ม เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามอ้าว อ้าวชูมือส้มไม่มีแขน ส้มไม่มีขา กลิ้งตัวไปแล้วเราก็กลิ้งตัวมากระโดด กระดึ๊บ อ่าเก่งมากๆเลยนะคะอ้าวเด็กชาย
ชื่อเด็กชายสหวัฒน์ครับ
นามสกุล
นามสกุลศรีศิลวัฒนธรรมครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อโดนัทครับ
อ่าเข้ามารอดนะคะ
รอด
โอ้
เขาบอกให้รอด
ยขาด
มุดอะมุด
มุดค่ะมุดอ้าวชื่ออะไรคะ
เด็กชาย
เด็กชายฉัตรพงศ์ครับ
ไม่ได้แล้ว
นามสกุลชื่อว่า
ดึงไว้นก
หล่อสำเร็จ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อว่าน้องพัดครับ
มุดค่ะมุด
รู้แล้วค่ะ
อ่าเด็กชาย
เด็กชายอธิพัฒน์ครับ
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายอธิพัฒน์นานาติติกุลครับ
ชื่อเล่น
น้องพัด
มุด เด็กหญิงอะไรคะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ
มุดมุด
มุดมุดห้ามจับค่ะ
ไม่ขนม
เด็กชาย
เด็กชายปวเรศ
เรียก ชื่อเล่น ชื่อเล่น
ตรงนู้นก็มีนะ
เด็กชายอะไร ชายอะไร อ่าชื่อเล่น มุดมุด
มุดมุดมุด อ่ะเปิดเลย เชือกมันสั้น
นี่เอามาเลย